ไปทำหมันลูกขวัญใจทำหมันนะอายุเจ็ดเดือนแล้วนะลูก เจ็ดเดือนแล้วทำหมันได้แล้วนะเดี๋ยวพลาดขึ้นมาจะแย่เอาเดี๋ยวดูไผ่ทองไผ่ทองดูไผ่ทองไวๆจ๋าจ๋าลูกไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวโอ้ไผ่ทองไผ่ทองเขาไม่เคยถูกขังนะคะ เขาไม่เคยถูกขัง แล้วพอใส่กรงเขาจะโวยวายมากเลยโอ้ไปทำหมันลูกไปทำหมันหนูเจ็ดเดือนแล้วลูกแต่พลาดขึ้นมาแม่จะ แย่เอานะลูกนะสงสารหนูนะลูกนะโอ้อดทนนิดนึงนะลูกไปทำหมันนะมาอยู่กับแม่ได้เจ็ดเดือนนะคะแต่ก่อนที่จะมาอยู่กับแม่เนี่ยเขาน่าจะอายุสองเดือนได้นะคะรวมแล้วน่าจะอายุเก้าเดือนแล้วแหละต้องทำหมันแล้วนะคะขอความเมตตาพ่อพ่อแม่ช่วยน้องด้วยนะคะแม่ยังเอาน้องหมาสี่ตัวของบ้านย่าไปทำวัคซีนด้วยนะคะแล้วก็ลำไยทำวัคซีนด้วยนะคะเข็มสองนะคะขอความเมตตาน้องๆด้วยนะคะ ไอ ดี ไลน์นะคะ เค ที สองจุดห้า หรือโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สาม เก้า พร้อมเพย์นะคะเมตตาน้องๆด้วยนะคะจะเอาน้องๆไปทำหมันค่ะเดี๋ยวจะพลาดมาแล้วก็จะแย่เอานะคะเพราะว่ามีตัวผู้ชินจังกับอิคิวซังโตแล้วนะคะกลัวพลาดค่ะ เด็กน้อย ยังไงลูก เช้าต้องมาดูนะคะเพราะว่ากลัวว่าแม่เขาจะทับเอานะคะ เขาเป็นแม่ใหม่ แม่เลี้ยงใหม่ ก็เลยต้องคอยมาดูถ้าเขานอนนอนอยู่ก็สะกิดดู อ้วนปุ๊กเลยดูนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนแผ่นให้เลยลูกวันนี้ ขนมีขนติดอยู่ ยังไม่ได้เปลี่ยนแผ่นให้เลย ฮะ มูมู มาม่า เป็นไงลูกเป็นไง ฮะ เป็นยังไง <coughs> แกก็จะเสียงแบบแปลกหน่อยไอ เมื่อเช้าไอเมื่อกี้ไออย่างแรงเลย มาไหนดูหน่อยสิอึบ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 โตขนาดไหนแล้ว โมโมโตขนาดไหนแล้วลูก โอ้ย เอ้ย สะดือหลุดยังหลุดแล้ว เดี๋ยวคงลืมตาแล้วนะคะ ยังไม่ลืมตาดูโลกใช่ไหมลูก โมโม่โอ้ชอบลิ้นออกเหรอ หืม น้องโมโม่ชอบลิ้นออกเหรอลูกโอ้ ร้องเหรอลูก น่ารักจังเลยแมวน้อยเนี่ย ลิ้นออก เอาลิ้นออกดู เอ็นดูจังเลยนี่ฮะ หมูมูโมโม่ ได้ชื่อของคิตตี้แล้วนะคะชื่อของคิตตี้ชื่อใหม่ชื่อเมเมเม่นะคะ ชื่อว่าเมเม่ โอ้ยแม่เกียงก็จะอายเมื่อกี้โอ้ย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 คนนี้เป็นไงเป็นไงโอ้ยทำไมลูกทำไมลูกทำไมลูกฮะ ลิ้นออกกันทั้งคู่เลย กำลังหลับใช่ไหมลูก มาม่ากำลังหลับโอ้ยลิ้นออก ลิ้นออกเลย โอ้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 เสียงร้องเบาๆ เอ็นดูจังเลยลูกแม่เข้าไปกินข้าว เอ็นดูจัง อ่ะ อึ๊บ อืมเดี๋ยวแม่มาแม่ไปกินข้าวเดี๋ยวเปลี่ยนแผ่นให้ดีกว่านะ กินข้าวหมดแล้วเหรอลูก อิ่มแล้วแป๊บเดียวหมดชามเลย อิ่มแล้ว ไม่ดุแล้ว อืม ตรงตรงใต้ปากก็สั้นลงแล้วนะคะก็ไม่ค่อยติดปากเท่าไหร่ละ กินข้าวอิ่ม ถ้าอยู่ที่เดิมคงไม่ได้กินแบบนี้แหละ อร่อยใช่ไหมคะ อร่อยใช่ไหมลูก อยากกลับไปอยู่บ้านเก่าไหม ยายก็ถามหา ยายถามหายายบอกว่ากลับมาได้ไหม กลับไปไหมลูกไปไหม <laughs> เอ้ยเดี๋ยวใต้ท้องนี่ ตัดขนให้ อยากกลับไหม อยู่สุขสบายแล้วอยากกลับไหมคะ พี่แซมก็กินข้าวพี่แซมอร่อยไหมลูก พี่แซมกินข้าว พี่แซมก็จะชินอยู่ที่ตรงที่เดียวนะคะไม่เกี่ยงไม่เข้าไปนะถ้าเข้าไปก็จะไม่กิน กินซะลูกกินซะกินซะเออเห็นแม่ลุกขึ้นยืนกินซะลูก ลุกขึ้นยืนดู ถ้าเข้าไปเนี่ยเขาจะไม่กิน เขาก็ยังกลัวๆอยู่นะคะเพราะว่าพี่แซมเขาก็ไม่คุ้นเคยกับใครเท่าไหร่ กินข้าวเออฉี่ได้ก็ ก็ยังชั่วหน่อยนะคะถ้าเขาไม่กินข้าวเลยไม่อะไรเลยก็ ก็สงสารเหมือนกัน เขาก็คงคิดถึงเจ้าของนั่นแหละ ค่อยๆปรับค่อยๆทำใจนะลูกนะ ค่อยๆทำใจนะรู้ไหม โอ้ยพี่แซมค่อยๆทำใจนะลูก ให้พี่แซมค่อยๆทำใจ พอแม่ไปใกล้เขาก็จะเหมือนกับว่าไม่ค่อย อยากจะกินข้าวแล้วออกมาแล้ว แต่งตัวหน่อยสิลูกเขามีแต่งตัวนะพี่แซมอ่ะ เห็นไหมคะเริ่มแต่งตัวแล้วเห็นไหม พี่แซมเขามีแต่งตัว จริงๆเขาชอบให้แม่อยู่ใกล้ๆเขานะแต่ว่าเวลาเขากินนะเราไม่อยากไปใกล้ตัวแบบนั้นให้นั่งใกล้ๆคือหมายความว่าแม่เกียงจะนั่งอยู่นอกกรงอย่างเงี้ยค่ะนั่งใกล้ๆแล้วเขาได้ยินเสียงแม่อะไรเงี้ยเขาจะชอบ เขาอยากอยู่ใกล้คนเชื่อว่าพี่แซมน่ะพออยู่นานๆเข้าเขาจะเป็นแมวที่ขี้อ้อนนะคะ เขาคงจะอ้อนมาก ใช่ไหมครับ แต่งตัวสิลูกแต่งตัวหล่อๆนะลูกนะพี่แซม พี่แซมคนเก่งนะลูกนะ จะไปไหน อยากออกแล้วเหรอไม่อยากอยู่ในนี้แล้วเหรอ ฮะ ไม่อยากอยู่ในนี้แล้ว มาหาลูกนี่ลูกนอนอยู่นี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 ่ลูกนอนกอดกัน อ่ะลืมเปลี่ยนผ้าเดี๋ยวเปลี่ยนผ้าก่อน เปลี่ยนผ้าให้แล้ว อยากจะดูเพศเหมือนกันมันจะดูออกไหมเนาะดูเพศ ดูดูดูหมูมู่ก่อน ทุกคน อันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชายไม่เก่งจับไม่ได้ ทุกคนดูอันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชาย หมูมู่ น่าจะเป็นผู้ชายเนาะนี่นี่ นี่ นี่ น่าจะเป็นผู้ชายนะคะหมูมู่ หมูมู่ผู้ชายเนี่ยมาม่าดูสิมาม่ามาม่าหรือผู้หญิงผู้ชาย อ๋อมาม่าเป็นผู้หญิงหรือเปล่า นี่ มาม่าน่าจะเป็นผู้หญิง <laughs> มาม่าน่าจะเป็นผู้หญิง มาม่าเป็นผู้ชายใช่แล้วแหละมาม่าผู้หญิง หมูมูผู้ชายมีไข่ <coughs> มาม่าเป็นผู้หญิงโอ้ผู้หญิงลายสามสีสวยด้วย อ๋อหมูมูท่าทางจะแสบ หมูมูเนี่ยท่าทางจะแสบนะคะถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยเนี่ย ตา ดำข้างหนึ่งขาวข้างหนึ่งเนี่ย ไอ้แม่หนูไปไหนเนี่ยไปกินน้ำอ๋อไปกินน้ำ สะกิดยื่นมือไปสะกิดเขาอีกสะกิดกับมีโอเหรอหืม ทักทายกัน สะกิดกับมีโอเหรอ หืม ให้ดูพี่แซมแต่งตัวแต่งตัวใหญ่เลยนะคะเนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นแบบนี้สบายใจแล้วนะคะ เห็นแบบนี้สบายใจแล้วนะพี่แซมแต่งตัวนะเขาไม่เครียดแล้วนะ เออทำใจได้แล้วพี่แซมอ่ะ แต่งตัวแล้วนะคะทุกคน พ่อพ่อแม่สบายใจได้แล้วนะ โอ้ยหนูรู้ไหมลูกพ่อพ่อแม่รักพี่แซมมากเลย ถึงพี่แซมจะเพิ่งมาพ่อแม่รักพี่แซมมากเลย โอ้ยดูดู แต่งตัวเห็นไหมคะเห็นไหมคะ สบายใจได้แล้วนะพ่อพ่อแม่ พี่แซมแต่งตัวแล้วผ่อนคลายแล้ว สบายใจแล้วครับ โอ้โห หล่อแล้วลูก พี่แซมหล่อแล้วครับลูก หล่อแล้วครับ เห็นไหมเห็นไหม แต่งตัวใหญ่เลย นี่แหละต้องให้เวลาทำใจนะคะ ต้องให้เวลาเขาทำใจ พอทำใจได้แล้วเขาก็จะ แบบนี้นะคะนี่ แต่งตัว ให้เวลาทำใจ เริ่มทำใจได้แล้วนะคะ เห็นแบบนี้ก็สบายใจชื่นใจละ จะไปไหนต่อลูก พี่แซมไปไหน ดุกดิกดุกดิกดุกดิกหาแม่ไม่เจอ หาแม่ไม่เจอแม่อยู่ไหน แม่มาหาหนูหน่อย